เลยชื่อชีวิต
ขอปูอัดหน่อยครับ ปูอัดหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มา นะครับ โอเคครับ ตอนนี้ เราเริ่มแล้วนะครับผม สวัสดีนะครับ Happy New Year and Festival นะครับผม
มันลั่นเมื่อมันลั่น
ไม่เป็นครับ ไม่เป็นครับ
เอาน่ะ น่ะ มันได้กินให้กันบ่มันได้กินวันบ่ มันได้กินให้กันวันบ่ เบิร์มันมันได้กินให้กันวันบ่
ไม่ได้กิน
ไม่บูธขออะไรอ่ะ ผมได้ผมได้ผมสองวัน
คุณบูธ